ก็ค่อยๆกำหนดภาวนาไปตามอัธยาศัย ในเช้าวันนี้ การเจริญภาวนาของพวกเรา ก็เริ่มต้นโดยการ ทำสมาธิ กำหนดอยู่ในท่านั่งอยู่ในอิริยาบถนั่ง ที่เหมาะที่ควร ท่านใดที่นั่ง อยู่ที่เก้าอี้ก็กำหนดได้ โดยการหลับตา กำหนดภาวนา เรื่อยๆ ส่วนผู้ที่นั่งอยู่กับที่ก็คือที่พื้นที่อาสนะของตัวเอง โดยยังไม่ได้ลุกไปไหน ก็กำหนด ทำสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆ โดยในเบื้องต้นนั้น ก็อยากจะให้เราได้กำหนดอานาปานสติเป็นพื้นฐานซะก่อน ก่อนที่จะ ขยับเขยื้อนไปสู่กรรมฐานกองอื่นๆ ในเบื้องต้นอานาปาก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจ ให้ทันทุกขณะลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่เป็นการไป จดจ้องจดจ่อ กับลมหายใจมากเกินไป แต่ว่าต้องให้เป็นไปโดยธรรมชาติ ถ้าเราไปบังคับก็คือเราจะต้องบังคับให้ลมมันช้าหรือเร็ว ซึ่งตรงนี้ต่อให้เราบังคับได้ นานขนาดไหนสุดท้าย มันก็จะกลับไปเป็นลมหายใจแบบธรรมชาติ เมื่อลมหายใจมันเข้ามันออกตามธรรมชาติไม่ว่ามันจะสั้นหรือยาว สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องกำหนดตามรู้ตามดูให้ทันทุกขณะลมหายใจ แบบนี้เรียกว่าเป็นการดูลมแบบอานาปานสติ ก็คือรู้ลมหายใจเข้าออกในเบื้องต้น ก่อนจะไปสู่กรรมฐานกองอื่นๆ ฉะนั้นอานาปานสติในอนุสติทั้งสิบนี้ จึงเป็นบาทฐานสำคัญที่จะนำไปสู่กรรมฐานกองต่างๆ เราต้องฝึกให้มีความชำนาญ ฝึก ให้เป็นกิจจลักษณะให้เป็นกิจประจำวันเป็นชีวิตประจำวัน มันจะได้ทำได้อย่างต่อเนื่อง ทำได้อย่าง ไม่มีอะไรมาติดขัดไม่มีอะไรมาขัดขวางได้อะไรได้ นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรก็ตาม ก็กำหนดอานาปาไปด้วย แต่มันอาจจะหลงจะลืมตอนที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับงานที่เราทำ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปตามธรรมชาติเหมือนกัน เมื่อไรที่จิตว่างก็กำหนดอานาปาไปตามปกติ ฝึกแบบนี้ไปทำไป ทีนี้ในขณะที่ภาวนาเราก็มากำหนดดู เรื่องของจิต ก็คือฝึกให้จิตของเรานั้นมีกำลังใจที่สูง ฝึกให้จิตของเรามีความสะอาดมีความบริสุทธิ์ ปราศจากกองทุกข์กองกิเลส ก็คือรักโลภโกรธหลง ซึ่งในส่วนของรักโลภโกรธหลงนี้ เราก็ยังคงเจอกันอยู่เป็นประจำทุกวัน บางคนเจอมาก บางคนเจอน้อย ก็แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่กรรมจะนำพาเราไป แต่ว่าในระดับเบื้องต้นจริงๆ ก็คือเมื่อตื่นขึ้นมาจากที่หลับที่นอนเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้จิตของเราคิดไปในฝ่ายของอกุศล ไม่ว่าจะเป็นความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม วันนั้นตลอดทั้งวัน อกุศลก็คือความชั่วนั้นจะเข้ามาเล่นงานจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา บางทีก็เผลอทำให้เรา ละเมิดศีล ล่วงละเมิดศีลไปเลยก็ยังมีเหมือนกัน ในทางกลับกันถ้าเราลุกตื่นนอนขึ้นมาให้กำหนดถึง กรรมฐานกองใดกองหนึ่ง เช่นให้เรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ จับอารมณ์ตรงนั้นเอาไว้ เหมือนกับว่าเราลืมตาตื่นขึ้นมา ก็นั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าทันที พร้อมที่จะนมัสการ พร้อมที่จะกราบจะไหว้ด้วยจิตด้วยใจที่บริสุทธิ์ พร้อมที่จะสนทนาพูดคุย หรือเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระธรรมก็พร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือแม้ที่สุดแล้วนั่งอยู่ต่อหน้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราก็พร้อมที่จะดำเนินรอยตามปฏิปทาของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตรงนี้เป็นการตั้งความปรารถนาตั้งจุดมุ่งหมายตั้งแต่เรารู้สึกตัว ถ้าจะพูดให้ง่ายๆก็คือยังไม่ลุกจากที่นอน แค่พอรู้สึกตัวว่าเรากำลังจะตื่นเนี่ย ก็ให้นึกถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ แล้ววันนั้นตลอดทั้งวัน เราก็จะได้ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศล โดยเราจะเกาะอยู่กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็คือพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลา ความชั่วต่างๆอันเกิดจากกายวาจาใจ จะไม่เกิดขึ้นกับเรา หรือบางครั้งเราเผลอสติมันอาจจะเกิดบ้าง แต่ก็เกิดได้เพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น เพราะเรามีสติเป็นตัวควบคุมอยู่ รู้ว่าอะไรดี รู้ว่าอะไรชั่ว รู้ว่าอะไรควรไม่ควร ก็สามารถยับยั้งชั่งใจได้ ตรงนี้เป็นการฝึกให้จิตของเรามีความคุ้นชินกับธรรมะกับพระรัตนตรัย ถ้าหากว่าโยคีผู้ปฏิบัติธรรมได้ทำแบบนี้บ่อยๆ เป็นประจำทุกวันทุกวัน อย่างที่บอกไปทำจนเป็นกิจลักษณะ ทำจนเป็นกิจวัตรประจำวัน เราก็จะทำได้อย่างต่อเนื่อง ทำแล้วมันไม่ขาดตอน หรือเมื่อไรที่กำลังจะเผลอที่จะไม่ทำ มันก็รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างใดอย่างหนึ่ง เราต้องทำ เราต้องถือต้องปฏิบัติ เหมือนพระสงฆ์สามเณรท่านสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย องค์ใดที่ท่านลงมาสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำตอนเช้าตอนเย็น แล้วมาตรงเวลาด้วย มาด้วยความเต็มใจ ก็คือต้องการมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยอาศัยองค์พระปฏิมา ถ้าไม่มาสมมติว่ารูปนั้นไม่มา องค์นั้นไม่มา ท่านรู้สึกไม่สบายใจเหมือนขาดอะไรไปอย่าง ก็โทษตัวเองว่าวันนี้เราทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ เราขาดตกบกพร่องในเรื่องของกิจวัตร วันต่อไปเราจะต้องตั้งใจทำกิจวัตรก็คือการสวดมนต์ทำวัตรให้มันเต็มที่ให้มันเต็มกำลังเต็มความสามารถ อารมณ์แบบนี้เขาเรียกว่าอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ของสมาธิ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนจากการประพฤติปฏิบัติ ก็คือสวดมนต์สม่ำเสมอ ความดีที่เราทำเนี่ยมันต้องทำสม่ำเสมอ จะขาดไปตอนใดตอนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะทำให้อกุศลคือความชั่วเข้าแทรกได้ทันที ฉะนั้นจึงบอกว่าโยคีผู้ปฏิบัติธรรมต้องทำอย่างสม่ำเสมอ จนมันเกิดเป็นอารมณ์สมาธิในปัจจุบัน เป็นความดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เราละทิ้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆ ความบริสุทธิ์ความบริบูรณ์ของจิตใจของเรา ก็จะเกิดขึ้นโดยลำดับตั้งแต่วิสุทธิก็คือความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของจิตของความเห็นก็ดี ของสมาธิต่างๆก็ดี รวมถึงความบริสุทธิ์หมดจดที่เกิดขึ้นจากการพิจารณากายสังขาร ท่านเรียกว่ามัคคามัคคญาณทัสสนะวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการรู้และเข้าใจความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ แล้วก็ความดับไปของกายของสังขารของเรานี้ ถ้าเราไม่พิจารณาตรงนี้เลย เราก็จะใช้ชีวิต แบบประมาทขาดสติ โดยเข้าใจว่าเรายังมีเรี่ยวมีแรง เรายังมีลมหายใจ เราจะต้องอยู่ไปอีกนาน ไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ เราจะอยู่อย่างสุขอย่างสบายแบบนี้ตลอดไป ความรู้สึกตรงนี้หรือความคิดตรงนี้เมื่อเกิดขึ้นกับเราตอนไหนก็แสดงว่าเราประมาท ในชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างน่ากลัวที่สุด เพราะฉะนั้นต้องรีบแก้ไข โดยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการดับไป ของกายสังขารของเราที่เราอาศัยอยู่ในขณะนี้ โดยเราก็ พิจารณาดูถึงชีวิต ของมนุษย์ก็ดีของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ดีที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ไม่มีชีวิตของมนุษย์คนไหนหรือชีวิตของสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ตัวใดตัวหนึ่งก็ตามที่จะตั้งอยู่แบบนี้ไปได้ตลอด ก็มีการคล่ำคล้ามีการแก่มีการเจ็บมีการตายเป็นธรรมดา พิจารณาแบบนี้กลับไปกลับมากลับมากลับไปอย่างนี้เรื่อยๆจนเกิดความเคยชินอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะทำให้เราไม่ประมาทในการดำรงชีพ ในการใช้ชีวิตเราจะหมั่นปฏิบัติหมั่นศึกษา หมั่นภาวนาอยู่เป็นประจำอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ตรงนี้ฝึกเอาทำเอา ประโยชน์ของการเจริญสมาธิก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกคนทุกท่านสืบไป อาตมาก็เลยฝากเอาไว้ให้คณะโยคีผู้ปฏิบัติธรรมได้เอาไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติ ในเช้าวันนี้เรายังพอมีเวลาในการภาวนาอยู่ อาตมาจะงดใช้เสียง ให้ทุกท่านกำหนดภาวนาไปตามอัธยาศัย จนกว่าจะสมควรแก่เวลา